อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ พบผมอีกครั้งคอนเนอร์ และก็น้องๆนะฮะจากเพจ Udomsuk Intergroup แล้วก็ Udomsuk Intergroup channel ใน YouTube นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเรามีโอกาสเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นสวยๆ ก็เลยอยากจะมารีวิวแนะนำนะฮะสถานที่เที่ยวหนึ่งในสถานที่ สถานที่แห่งนี้ก็คือคิโนะซากิออนเซ็นนะฮะ สถานที่เที่ยวแห่งนี้ก็คือคิโนซากิออนเซ็นนะฮะก็คือออนเซ็นเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ตั้งอยู่ในจังหวัดเฮียวโกะติดกับโอซาก้า เป็นหมู่บ้านออนเซ็นที่ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องการใส่ชุดกิโมโนเดินเล่นชิลๆชมหิมะนะฮะแล้วก็ที่นี่ยังมีบ่อออนเซ็นแปดบ่อ นะฮะอยู่ภายในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะซึ่ง เป็นหมู่บ้านซึ่งคนที่พักอาศัยและไปเที่ยวส่วนใหญ่จะใส่ชุด กิโมโน แล้วก็ใส่รองเท้าเกียะนั่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่เลยนะฮะเป็นสถานที่เที่ยวที่ค่อนข้างคลาสสิก แล้วก็พวกเราน้องๆทั้งสามคนตาต้าไอริซ่าและฟ้าใส ก็ได้ไปพิชิตออนเซ็นครบทั้งแปดบ่อนะฮะในหมู่บ้านแห่งนี้ไฮไลท์ก็คือออนเซ็น นะฮะแต่ละออนเซ็นมีประวัติศาสตร์ซึ่ง ไม่เหมือนกัน นะฮะเป็นออนเซ็นน่ารักน่ารัก และเป็นเรียวกังออนเซ็นนะฮะมีสถานที่พักอาศัย และก็มีเรียวกัง นะฮะมี hotel ดีๆที่นี่เราพักกันที่เอ่อเรียวกัง ในนั้นนะฮะ ก็แต่ออนเซ็นที่ขึ้นชื่อและเป็นไฮไลท์ของ คิโนซากิออนเซ็นนั้นมีทั้งหมดแปดบ่อนะฮะแต่ละบ่อจะเป็น เป็นไฮไลท์ของแต่ละบ่อไม่เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดมีอายุอานามเท่ากัน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักนะฮะ การเดินทางจากโอซาก้ามาที่นี่ไม่ยากเลย ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะสองชั่วโมงสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็เช่นเดิมเพราะว่าเราลงเครื่องจากกรุงเทพไปโอซาก้าแล้วก็นั่งรถไฟไป นะฮะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไปว่าไปยังไงอะไรยังไงนะฮะไปไม่ยากและใกล้ๆกันที่นี่ก็ยังมีภูเขาสูง ซึ่ง มีเรียวกังดีๆอยู่บนภูเขา นะฮะใกล้ๆกับหมู่บ้านนี้เลยไปสาม สาม สามป้ายของสถานีรถไฟ นะฮะแต่ไฮไลท์จริงๆก็คืออยู่ในหมู่บ้านนี้ถ้าเป็นไปได้และมีโอกาสในช่วงหน้าหนาว ที่หิมะตกก็แนะนำเพื่อนๆว่าควรจะหาโอกาสพักที่คิโนสกิออนเซ็น นะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ว่ามีชื่อเสียงและก็ เป็นที่รู้จักของคนญี่ปุ่นนะฮะ เป็นหมู่บ้านที่สะอาด ของกินอร่อย ได้ความคลาสสิกนะฮะหมู่บ้านแห่งนี้ ทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าไปในหมู่บ้าน จะพบกับ ความ ผสมผสานระหว่าง วัฒนธรรมใหม่กับวัฒนธรรมเก่านะฮะยิ่งเราเดินเข้าไปยิ่งลึกเข้าไปในหมู่บ้านก็จะเจอเรียวกังน่ารักน่ารักร้านขายของน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำ เรียวกังทั้ง แปดแห่ง ก็ จะตั้งอยู่บริเวณตรงบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำแห่งนี้เนี่ยมีปลา นะฮะก็เป็น เอ่อ เป็นปลาคาร์ฟ นะฮะสวยๆว่ายอยู่นะข้างหลังบ่อน้ำที่ที่น้องฟ้าใสถ่ายรูปอยู่ข้างหลังก็จะมีเอ่อเป็นปลาคาร์ฟว่ายอยู่ นะฮะแล้วก็ออนเซ็นทั้งหมดทั้งทั้งแปดบ่อเนี่ยจะมีศาลเจ้าเล็กๆแต่ละออนเซ็น นะฮะให้ไป นมัสการและกราบไหว้นะฮะ แล้วก็ จริงๆใจผมอยากจะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอข้างในออนเซ็นแต่เนื่องด้วยจากว่าออนเซ็นเนี่ยไม่สามารถจะถ่ายได้ ก็ต้องหาดูในรีวิวหรือในเว็บไซต์ แต่ต้องบอกเลยว่าหมู่บ้านแห่งนี้น่ารักนะฮะถ้ามีโอกาสอยากให้มา ใช้เวลาสักคืนสองคืนเป็นอย่างน้อยเพราะหมู่บ้านนี้ยิ่งตอนคืนยิ่งคลาสสิกผู้คนไม่เยอะ แล้วตอนคืนเราจะเห็น ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติชาวญี่ปุ่น ทุกคนใส่ชุดกิโมโน แล้วก็รองเท้าเกียร์ไม้ค่อนข้างจะน่ารักนะครับเป็นเป็นเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของหมู่บ้านนี้นะฮะ แล้วก็ ที่นี่อยู่ไม่ไกลความเจริญถ้าท่านมานี่สักสองคืนสามคืนก็สามารถกลับไปโอซาก้า เมืองแห่งแสงสีเสียงและก็แฟชั่น นะฮะ ของฝากขึ้นชื่อของที่นี่ผมคิดว่าก็คงเป็นขนมพื้นเมือง แล้วก็ เป็นชา ดีๆของที่นี่เพราะที่นี่ยังมีภูเขาสูงและมี ไร่ชานะฮะซึ่งเราเองก็ได้ พักในหมู่บ้านนี้และก็ได้พักบนเรียวกังบนเขาซึ่งบนเขาก็จะมีกระเช้า นะฮะลงสถานีรถไฟนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ ลงสถานีรถไฟแล้วเดินไปไม่ไกลนะฮะก็จะเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ ระยะทางภายในหมู่บ้านก็น่าจะประมาณสักสองกิโลฝ่าเดินวนไปวนมานะฮะก็มีแปดบ่อ และก็มีร้านค้าน่ารักน่ารักอยู่ในหมู่บ้านมากมาย นะฮะส่วนรูปที่เห็นนี้ก็คือที่ผมบอกนะฮะเลยหมู่บ้านนี้ไม่ไกลก็จะเป็นเรียวกังข้างบนก็จะเป็น เป็นที่ top view เป็นร้านกาแฟสวยๆร้านอาหารญี่ปุ่นสวยๆแต่ว่ามีอยู่ร้านเดียวต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปแล้วก็สามารถ พักค้างคืนได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้แล้วก็ทุกครั้งที่เรามาญี่ปุ่นถ้ามีโอกาสเจอไข่ออนเซ็นแท้ๆอย่างเงี้ยก็แนะนำนะฮะต้องลองไปชิมกัน นะฮะบรรยากาศไข่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่น ดูธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดานะฮะนี่เป็นกระเช้าที่เราได้ขึ้นนั่งนะฮะ ขาไปก็ขึ้นไปขากลับก็ขึ้นลง สถานที่นี้ยังมีห้องพักนะฮะเป็นเรียวกังที่อยู่ บนภูเขา และก็ลงมาไม่ไม่กี่อึดใจก็จะเป็นหมู่บ้าน ออนเซ็นที่ขึ้นชื่อ นะฮะ ก็แนะนำเพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาเที่ยวก็อยากให้ลองแวะมาสัมผัส คิโนสกิออนเซ็นนะฮะเป็นเป็นออนเซ็นน่าเป็นหมู่บ้านน่ารักน่ารักนะฮะซึ่งเราจะเห็นชาวไทยแล้วเอ่อหลายๆพันทิปก็ดีในหลายบอร์ดก็ดีจะพูดถึงหมู่บ้านที่ใส่ชุดกิโมโนรองเท้ารองเท้ารองเท้าเกี๊ยะญี่ปุ่นเดินเล่นน่ารักในหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อ แล้วก็ มีขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับเรื่อง ปลาคาร์ฟว่ายวนน้ำก็ก็มีที่นี่ด้วยเหมือนกันนะฮะก็มีความเชื่ออยู่ที่นี่เพราะว่าเราจะเห็นปลาคาร์ฟอยู่ในอยู่ในสระนะฮะถ้าเรามาในหน้าหิมะเนี่ยน้ำอาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่แต่ก็สามารถสัมผัสได้ นะฮะ สวยครับและก็ไม่ไกลจากโอซาก้าก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสลองแวะมาเที่ยวที่นี่ดูขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ